สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามว่าแล้วใน Moto G ยี่สิบ เนี่ยบันบันทึกเสียงคุยโทรศัพท์ได้ไหมเออนะรวมไปจนถึงรับสายยังไง วางสายยังไงในเครื่อง Moto G ยี่สิบ อันนี้ก็มาดูกันว่ามันมีหรือไม่มีอ่ามาเราไปดูกัน <coughs> เราก็ไปดูอ่าเวลาเราโทรนะกดโทรศัพท์ปั๊บเนี่ย รับสายยังไงอ่ามันก็จะเห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเลื่อนขึ้นเพื่อรับสายก็คือเอานิ้วเราเนี่ยแตะตรงไอ้หูโทรศัพท์เนี่ยนะแล้วก็ลูดขึ้นไปเราก็จะเรียกว่ารับสายแล้วถ้าเกิดเราจะตัดสายไม่รับสายล่ะเออตัดสายไม่รับสายเนี่ยนะเราก็นี่ข้างล่างมันจะมีตัวหนังสืออยู่เขาบอกว่าเลื่อนลงเพื่อตัดสายเราก็แค่กดตรงหูโทรศัพท์นี้แล้วก็ลากลงไปข้างล่างแค่นั้นเอง มันก็จะตัดสายแล้วก็วางสายไปคนโทรเขาก็จะรู้ว่าเออเราวางสายไม่สะดวกในการรับสายช่วงนี้พี่เดี๋ยวค่อยโทรกลับอะไรประมาณอย่างนั้นนะนะอ่ะอันนี้เป็นการรับสายวางสายแล้วมีบันทึกเสียงโทรศัพท์ไหมอ่ะอันนี้เราก็เก็บภาพมาให้ดูว่าในหน้าจอมันไม่มีนะพี่อ่าไม่มีไม่มีในอันนี้ใน Pure Android และที่สำคัญเป็น Android สิบเอ็ด เคยมีคนบอกเอาไว้ว่าใน Android สิบเอ็ด มันไม่สามารถบันทึกเสียงโทรศัพท์ได้ จริงเท็จประการใดไม่รู้ <laughs> Android ครอบมีไหมอันเนี้ยต้องแล้วแต่ยี่ห้อไหมยังสงสัยเขาบอกไม่มีจริงๆเหรอ สงสัยเลยในบางยี่ห้อที่เขา ที่เขาเป็น Android ครอบที่แบบเขาเขาใส่ใจเรื่องนี้เขาจะมีให้ลูกค้าไหมอ่าแต่ที่ที่สำคัญเอาง่ายๆเลยนะใน Pure Android ไม่มีเพราะมีแค่ลำโพงมีปุ่มกดมีปิดเสียงมีเพิ่มการโทรมีวิดีโอคอลแล้วก็มีพักสายมีแค่นั้นเสร็จแล้วเราก็กดวางหูเลย มีแค่นั้นเองมีกดวางหูสีแดงจบมันมีแค่นั้นนะพี่นะอ่าในเครื่อง Moto G ยี่สิบ ก็ประมาณนี้แหละเอามาฝากกันไม่มีบันทึกเสียงโทรศัพท์เสียงคุยโทรศัพท์บันทึกไม่ได้ ถ้าอยากมีต้องไปหารุ่นอื่นไม่รู้รุ่นไหนมันมีก็ไปดูเอาก็แล้วกัน แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ